มาเต้นกันหน่อยเว้ย ไม่ได้อยากเป็นเสือและไม่ได้อยากล่าเหยื่อ และพี่ได้ถูกใจหนูพอมอง
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ คลิปนี้นะครับท่านผู้ชม จะมาพูดถึงเรื่องบังฝุ่นนะครับผม บังฝุ่นนะครับ มีหลายท่านที่แชทมาถามว่าจักบาทนะครับ ผมว่าหลายคนดอกนะครับ เดี๋ยวจะตอบเป็นคอมเมนต์เลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะตอบเป็นคลิปเลยแล้วกันนะครับ 2-3 คนนี่แหละ นะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะอยากรู้นะครับ ว่ามันราคาเท่าไหร่นะครับ ที่ทำมา นะครับ คือผมไปสั่งนะครับท่านผู้ชม ผมไปสั่งก็คือผ้าใหม่นะครับ เป็นผ้าใบใหม่ นะครับ ผ้าใบใหม่แล้วก็ มันทั้งหมดมัน ไม่แพงนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ไม่แพง สำหรับผ้าใหม่นะครับ ผ้าใหม่กิโลละ80แพงปะ นะครับ ไม่แพงนะครับ ร้านอื่นมีแต่100 บาทนะครับ ทางอื่นนะครับ ไม่ติดตั้งด้วยนะครับ ร้านอื่นมีแต่ ผ้าใหม่กิโลละ100 บาทนะครับแป๊บนึงครับ ผู้ใดโทรมาอีก ตะเปียกครับผมแป๊บนึงครับ โหลครับ ผมไปใส่แป้งบนท้องไหมครับ
อ๋อ
แม่น ว่าได้ขึ้นไป ทางหุ่นน้ำพระเจ้าดิ
ที่ว่าได้ใส่ดีเลยกันนี้บ่เนาะ
บ่รู้เด้อว่าไง ไปอย่างงานทางบ้านบ่มีแต่ งานทางบุญบ่มีแต่
บ่รู้เพื่อนว่าเขาไป เดือดร้อนครับ
ทั้งบางนะทั้งไอ้ อย่างอีกเด้มีออกอยู่ดอก ผมว่า ผมอยู่นี่แล้วเพิ่นแลอยู่นี่ซื่อๆละ
ก็เป็นเด็กที่มันแค่ไปไหนเนี่ยนะแม่ไม่ จอดน้ำทาง ไกลเลย
เออ
เกือบมาทันเลยว่าจอดเจ้าซื้อมาว่าจังไงโอ้โห
เออ
มาว่าแต่
เอาไปแง่ไปลงร้านไหนนั่นน่ะ โอ้ลมชัยบัวขาว จวดจัดว่าลงข้าวเดียว ลงเหลียดซ้ำ
งานหลายผมเนี่ยพอจากเจ้านี่งานใหม่
อ๋อคนงานหลายวะ
ก็ที่ว่า ไปน้ำ จะทำบัตรการเยี่ยมนะ
เอา เบอร์โทรเขาเจ้าไว้หน่อยเด้อพ่อใหญ่หยังก่อนเราซื้อหยังก่อน
เออไปจอย
นั่นแหละเอาเบอร์โทรเพิ่นไว้นำแน่ฮะผมได้ไป
นี่น้ำบัตรเยอะ
อ๋อโอ้มีนามบัตรหมดเลยคนงานน่ะ
เออ
มาตรฐาน <laughs>
รับ ขึ้นรับ ขึ้นลงของรับกัน
อืม มีนามบัตรพร้อม
แต่ว่าท่านมาโซนทั้งนี้เอาอยู่โซนทั้งพี่เขาไปกี้
<laughs> อ่า
โซนทั้งคนทั้ง ไปเบิ่งทั้งก็นั่นแม่นนี่ละทั้งพี่จะพอได้มาตรงกันแล้ว
อืม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเกี่ยวไปเลย นี่ละผมเอาไปบนท้องนี่ละ ใส่บนท้องอ่ะได้เอาโป้นี่ซื้อนี่นะ เรียนมาเท่านี้ก็ได้โป้นี่ก็จะว่า จัดไปแล้ว เอาก็เอาแล้ว มาเฝ้าไปลงผมเรียน ไปใส่ขาครับผม ยังแดงโทรมาถามผมอะไรครับผมครับ ตะเปียกนะครับตะเปียกโทรมาเช็ค ว่าไปยังไหนมาเดนะ ผมรู้จักเลย แต่ผมไม่มีอะไรปิดบังผมก็บอกแล้วเนาะ อันใดผมก็บอกไปเบิร์ดนะครับ แล้วทีนี้ก็เจ้าก็มา หักหลังผมคืนอย่างนี้นะ อยู่ใส่กันกับพี่น้องนะครับทำงานนี่ก็ มันจะมีแบบ ทั้งคนรักและคนสั่งเรานะครับสั่งเราเกลียดเรานะครับ เพราะว่าสิเป็น หวังดีกับเขา หรือว่าหวังดีประสงค์ไร้นะครับมีหมดครับ คนทุกรูปแบบนะครับอันนี้ผมไม่ได้หมายถึงตะเปียกนะ ผมหมายถึงโดยรวมนะทำงานนะครับ นี่ครับ ถึงไหนแล้วเรื่องบังฝุ่นนะครับเรื่องบังฝุ่น เป็นผ้าใบนะครับผ้าใบทั้งหมด จากโล78กิโลนะครับ คูณ80ดูนะครับเป็นตังเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ทับทิมนะครับ ทับทิมก็คือไอตัวแดงๆอ่ะ เหลี่ยมๆแดงๆอ่ะ นะครับแผ่นละ400นะครับ มีอยู่คู่หน้าที่แผ่นละ100นะครับ ล้อหน้านะใส่อันละ100นะครับ คือมันตก3 อัน 100นะครับ โอ้รถอันนี้แล่นนี่เลยไปเอาน้ำดากมันไปนี่แหละ นะครับมันก็จะตก3 อัน 100แล้วก็ มีฟืนมีไฟนะครับเบ็ดเสร็จนะครับเบ็ดเสร็จ ถ้าเอาเฉพาะบังฝุ่นนะครับ เอาเฉพาะบังฝุ่นไม่ติดตั้งนะ 7,000 กว่าบาทนี่แหละ 7,800 นี่แหละอันผมจำไม่ผิดนะ 8,000 ถ้าไปว่า 8,000 รถนะครับ แล้วก็จะมีค่า 8,000 นะครับตีไว้ 8,000 นะครับเฉพาะค่าบังฝุ่น แล้วก็ตัวทับทิมนะครับ 1,800 นะครับเป็น 9,800 แล้วนะครับคิดดู นะครับ 9,800 ไม่รวมพวก มาบวกฟืนบวกไฟนะครับเข้าไปก็ 10,000 บาทแล้วก็มาบวก ที่เหลือก็เป็น ค่าช่างนั่น ค่าสร้างนั่น 1,600ค่าสร้าง 1,600 แล้วก็ ค่าเหล็ก ค่าเหล็กก็เจ้าความนำเด้ ท่านผู้ชม นะครับ บ่แม่นว่าอันนี้บ่แม่นว่าเฮ็ดใส่ซื่อๆดิ จ้างเขาเจ้าติดตั้งนะครับ พัน ค่าเช็ดอัน 1,600 นะครับรวมเบ็ดเสร็จนะครับรวมเบ็ดเสร็จ 10,000 นะครับ 2,331 บาท ครับผมนี่ครับนี่คือราคาที่ทำมานะครับ นี่แหละครับผมถึงว่า แพงคือบ่พากันใส่บังฝุ่นใส่บังฝุ่นนะครับ ใส่บังฝุ่นน่าเสียใส่บังฝุ่นน่าเสียนะครับ ผมบอกเลยใส่บังฝุ่นซื้อนี่ซื้อมอเตอร์ไซค์ได้คันหนึ่งนะครับ ไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดา ไม่ใช่แบบ ขี้ๆนะครับ <laughs> ขี้ ว่ามันว่าอัน ซื้อใส่แต่งมิแต่บอกผมใส่เลยใส่เลย โอ้มันแพงครับท่านผู้ชมนี่ครับโรงงานที่ผมจะมาใส่ นะครับ อาจจะบอกว่า มาถาขายมันจะเข้าประตูนี้แล้วกัน ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชม นะครับตอนนี้ก็ มาถึงโรงงานนะครับท่านผู้ชม ถึงโรงงานแล้วครับ นั่นแหละครับราคาที่ติดมาก็ 12,000 นะครับ ผมก็จะดูแลให้ดีที่สุดนะครับต้อง ต้องแบบ ผมจะดูแลให้ถึงที่สุดครับผมบอกไว้เลยนะครับ ของอะไรที่อยู่บนรถนะครับที่เถ้าแก่เขามอบหมายมาให้นี่ ก็คือแบบผมจะทำเต็มที่นะครับ ผมจะเซ็ตจะล่างจะถูจะแบบนั่นเลยล่ะ ให้เพิ่นให้สมกับที่เพิ่นไว้วางใจเขานะท่านผู้ชม เอาง่ายๆนะครับ จะไม่ทำให้เฮียแกผิดหวังเลยครับ เพราะว่าขนาดบังฝุ่นพื้นเนี่ย 12,000แกยังติดให้นะพวกเจ้าคิดวางไงนั่นนะ ถ้าเป็นบริษัทอื่นเขาไม่ให้ทำเยอะขนาดนี้นะครับ อยู่นี่เฮียแกบอกเลยนะครับ ถ้าสวยนะครับ ถ้าจัดมาสวยนะครับ จัดมาสวยราคาบ่ยั่นนะครับบอกไว้เลย ทางงามราคาบ่ยั่นระวังอย่างนี้เลย มาเดี๋ยวผมจะพาดูอีกทีครับ ล้มหางงัวนะครับเอาท่านเห็ด นี่จะเป็นตัวแม่ครับแม่มันเป็นห้อยแล้วพี่น้องมาเลย เป็นรอยแล้วครับเอ็ดจังไหนเนาะบาด นี่แหละครับ แล้ววันนี้จะพยายามใส่ไฟตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตัวข้างหน้านะครับน่าจะอยู่ประมาณ 2,000 ทั้งค่าช่างกับ ค่าเหล็กแล้วก็ผ้าใบ มัน8 กิโลเนี่ยแหละ8 กิโลหรือ16 กิโล16 กิโล นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับตัวนี้อยู่ประมาณ 4,000นะครับเฉพาะผ้านะครับ ข้างหลังนี่ตัวแพงเลยครับ 5,000 กว่าบาท ทั้งค่าเหล็กนะครับนี่ที่ผมพูดถึง ค่าเหล็กค่าน็อตนะครับน็อตดำน็อตอะไรนี่แหละ แล้วก็ตัวนี้ นะครับ เขาจะเอาอะไรเอาเบิดละพี่น้อง นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับสวยงาม งามบ่พี่น้องผมว่ามันงามเลย เข้ากันกับหางเลยนะครับหางสีแดง นะครับ ตัวนี้ก็500ครับตัวนี้ 500นะครับ แผ่นสแตนเลสตัวนี้ แล้วก็ ตัวนี้ก็3,100อีกเอานะครับ ตัวนี้ก็3,100ครับ ตกแล้วมันตก ข้างละ400นะครับ ท่านผู้ชม นะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับผม หากผมพูดอะไรไม่ถูกต้องไปก็ขอประทานอภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ